เองเรียบร้อย
เออนั่งลงนั่งลงอ่ะดูเลยเออ bye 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 เออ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 โอ้โอ้ไม่ยิ้มเออเออ bye bye เลย
เออ bye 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 bye
เอาเอาเขาไม่ให้แตะเลย
เขาไม่ให้จับโทรศัพท์เออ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 
ไอ้ ออร์
เออกี่ออน
อ๋อ
อ่ะ
แม่
อ่ะอ่ะไอ้ยะ
เออเอ
ไอ้ยะ
เออ
อ
เออย่ออีกต่างหาก
มันขึ้นได้เลยมันขึ้นเอาไว้ได้ไง
อ้าว what what you want
จะถามโอ้ยน้องน้องก็น้องนี่นะแต่ก็สงสัยอ่ะอ่ะอืมอืมโอ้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 กินเหรอ
เอาใส่กระโปรงเอาใส่กระโปรง
อะไรเนี่ยจะคุย นารินนารินนาริน
โกรธแล้วโกรธแล้วโกรธแล้ว อันนี้นี่นี่ป้าป้าอยู่นี่ป้าป้าอยู่นี่
อืมอืมอืม
มันล็อกหน้าจอยังไงอ่ะให้มัน
มันล็อกไม่ได้นี่ไงนี่ไงเออ
อืม
น่ะร้องไห้แล้วร้องไห้ร้องไห้แล้วน่ะนะ
อืม ไปใส่สติกเกอร์แล้วปิดไม่ได้อ่ะ
เออใส่สติกเกอร์เอาถือดีๆโทรศัพท์อ่ะ
เออ อืม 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 อ่ะ อ่ะอ่ะ
เขาได้ยินเสียงพ่อเขาก็ถือเดินไปโอ้เขาจะไปบอกทวด
เอาบอกเพื่อน
อุ้ยเมื่อกี้หนูสอนดึง
เออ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 
เออเออ
ฮะ
เออเออ
เออแต่เขาไม่มีแรงดึง
เออเออ
เมื่อกี้หนูสอนดึงอะ
เออ
แต่เขาไม่มีแรงดึง
เออ เขาไปบอกไอ้ครูให้ดึงให้อ่ะ
เออเขาบอกให้พูดให้ดึงให้
อืม น่ะน่ะน่ะเห็นไหม
อ๋อเขาไปบอกให้พลูดึงให้
เออมานี่เลยมานี่มา เปิดให้ให้เขาไปบอกยาย
เขาจะคุยกับพ่อเขาเขาคุยกับพ่อเขาเขาอวด
เออ
เออเขาไปอวด
เขาอวดว่าเขาได้คุยกับพ่อเขา
เหนื่อยดี นะให้ยายดา โอ้คิดเอาไว้ กิโมอูด
เออใช่มามา
เออ
ว่าเขาได้คุยกับพ่อมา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 นี่มา มายายดาพามา
ยายหลับแล้ว
ยายหลับแล้วมามา
มาเลย
มามามา
เลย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 
มามาน้องนาริน
มามา นั่งเล่นเล่นมาอ่าเออเออ
เขาไปอวดกับทวดจริงๆด้วยนะ
อ๋อหนู
เขาไปอวดกับทวด
อืม อืม
มาลูกมา มานี่หนูโทรศัพท์ตกแล้วเนี่ย
โอ้
มาลูกมา
มา
อ่ะมามา มามามาลูกมาทวดนอนแล้ว
เด็กไม่นะครับคือตกการรูดมันหนักนะ
มามามานี่ทวดนอนแล้ว เขาออกมาแล้วออกมาแล้ว ออกมาแล้วนี่ระวังประตูหนีบมือลูกระวังประตูมัน พับหนีบมืออ่ะปิดประตูปิดประตู โอ้เขาเดินไปบอกคนนั้นคนนี้
เออ
ว่าเขาได้คุยกับพ่อเขา
อืม
เออ
아이고, 왜 이렇게 뛰어다녀.
เออ เออ
ปวดเนาะ
아이고, 할머니 이제 또 나가
เออ
ทีเดียวเองอะเปิดได้แล้วอะหนูบอกให้ดึงตรงนั้นอะ
려고? 아이고, 어디다 핸드폰을 내려놓는 거니?
อืม
อืมอืมอืม
เดี๋ยว bye bye อะ bye bye
아이고, 아이고, 아이고.
โอ้โทรศัพท์ตก
เขาคงแบบว่าหาว่าทำไมมันไม่ออกมาอะไรอย่างเงี้ย
เออนั่นแหละ
ทำไมหาว่าไม่เห็นมีรูปพ่อไง
เออ เออ
เออ
มันไม่มา
เออ
เออ เออ
ไอ้คุยกับโทรศัพท์พ่อตัวเองเดินร่อนไปหมดเลย
สงสัยว่า
เดินร่อนทั่วบ้านอ่ะ อ่าอ่ะ อ่ะเดินร่อนไปทั่วบ้านอ่ะ เออเออเออ
เออจุ๊บจุ๊บ
เออ
จุ๊บจุ๊บพ่อจุ๊บจุ๊บพ่อ
จุ๊บ Hi hello
จุ๊บจุ๊บพ่ออ่ะเดินไปทั่ว
เออ hello Can you hear anything? Hello
เออ รูปภาษา เอ้ย รูปภาษา
โอ้โอ้โอ้วิ่งมากอดมาทำไมโอ้โหได้คุยกับพ่อตัวเองเหรอลูกฮะได้คุยกับพ่อตัวเองเหรอโอ้เขาดีใจเขาเต้นเขาทำอะไรไม่ถูก
โอ้ เขาดีใจเขาเขาพยายามงัดน่ะ
เขาทำอะไรไม่ถูก
พยายามงัดน่ะทำไมพ่อเขาไม่ออกมาอืม
ไหนไหนรูปพ่ออยู่ไหนลูก ไหนรูปพ่อตัวเองอยู่ไหนไหน
ไหน
ไหนเออ
ไหนให้ยายดูสิไหนพ่ออยู่ไหน
ไหนพ่ออยู่ไหน
ไหนอู้หนุ่ย
หนูหนู ไหนพ่ออยู่ไหน
ไหน
ไหนไหนโอ้ชนชนชนอ้าวพ่ออยู่ไหนไหน
ไหน โอ้ ไอ้
อ่ะจ้าจ้า
อย่าอย่า
จ้า จ้า หนู
อืม อืม
เอาให้ให้แม่ทำให้เร็วให้มาม่าทำให้เร็วให้มาทำให้รูปป้าป้าอยู่ไหน
เกิดไว้ไอ้
เคิงเฮ้ยเคิง
เนี่ยจะเอาไหมเนี่ย
나린이
หนูนารินป้าป้าโทรมาแล้วเร็ว เออ
나린.
เออ
อ่ะเออก็บายบายเอากีนะก็บายบายนะ
คุยโทรศัพท์กับพ่อ
อ่า
นะฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
เลอะเลอะกันแล้ว เลอะเลอะเลอะเอ้ย เอ๊ะแปลกเลยกี่ท่านเลอะ
ฮัลโหล
아, 전화하네, 전화. 아, 아이고, 아빠 보니까 좋아. 응.
자꾸 어디다가 숨겨?
เออ เออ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 
อืมฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
응, 응.
Hi
ฮัลโหลฮัลโหลกัน
나린이 전화 중이야. 어.
ฮัลโหลฮัลโหลกันแล้วไอ้ยาเออ
네. 안녕.
เอา
เออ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 
มานี่มานี่มานี่ลงลงตกช่องไว้เลยนะเออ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 
โอ้โทรศัพท์ตก
Running around, right?
ก็ตกพัง
안녕.
อืมเออเออเออ
เออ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 
เออ เออ
โอ้ไม่ทำตกนะโทรศัพท์อะ
เออ
จะตกไหมเนี่ย
아빠, 아빠.
เออ
오,
เดี๋ยวยายบ้านเป็นยายเฮ้ยเนาะ
많이 먹 었나 보네.
เออเออเออดูดูขาด้วยนะคะอืมมีเปลเอ๊ะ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 
너는 나린 생각하노. 안녕. 아이고.
อืม
아이고, 아이고, 아이고.
อืม
어딜 또 그렇게 걸어가?
อืม
เออเขาคุยกับพ่อเขาเออ
아빠.
เออ
เออ
อ่ะ
อัปป้าเร็วอัปป้า
엄마, 엄마 어디 있어?
อัปป้าเร็วอัปป้า
갖다 줘.
อัปป้าเร็วอัปป้า
오.
จะได้สเลงโม
มานี่อ่ะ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 
อย่าอบ
อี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 อืม
มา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 ให้ยาดามา
Turn off the camera.
เออกินสวยแม่กี